เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆ คลิปนี้เราจะพาทำแบบนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ นี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นกากเพชรแบบใส พอเรานำประกบเข้าด้วยกันแล้ว เราก็พับเข้าค่ะ ประมาณสี่นิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอย หลังจากนี้เราก็ทำฐานสี่ค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นกว่าอยู่ด้านบนนะคะ พอเราทำฐานสี่เสร็จแล้วเราก็ทำช่องใส่เหรียญค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นอยู่ด้านบนเนี่ยค่ะ พับตามแนวตรงของมันแบบนี้เลย เราจะพับทั้งสี่เส้น แต่ว่าพับทีละเส้นนะคะ แบบนี้ กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยนะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วเส้นที่สี่เราคลายออกก่อนค่ะ เราจะเอาเหรียญมาใส่ตรงช่องนี้ค่ะ แล้วก็เอาเส้นที่สี่เนี่ยค่ะ สอดไปใต้เส้นแรกที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็กลับด้านมาค่ะ เราจะสอดเก็บเส้นสั้นอีกรอบนึงนะคะ เราสอดเก็บตรงนี้เลย เสร็จแล้วเราก็กดให้เป็นรอยเพื่อล็อกริบบิ้นเลยค่ะ เราจะสอดเก็บทั้งสี่เส้นนะคะ เราจะสอดเก็บเส้นสั้นอีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อย เส้นสั้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็กลับด้านมาค่ะ เราจะเริ่มทำกลีบชั้นแรกกันนะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ บิดริบบิ้น ม้วนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามือซ้ายช่วยจับไว้ แล้วก็หมุนปลายขึ้นแบบนี้ แล้วก็สอดช่องตรงนี้ค่ะ ก็ดึงกระชับ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้นะคะ แล้วก็หมุนริบบิ้นขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามือซ้ายช่วยจับไว้ แล้วก็ทำริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดลงช่องนี้เลย แล้วก็ดึงกระชับค่ะ ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ปลายปลายริบบิ้นก็จะออกไปด้านนอกนี้หมดแล้ว ทั้งสี่เส้นก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนถัดมาเราจะทำกลีบชั้นถัดมาเลยนะคะ เราจะเริ่มทำจากกลีบนี้ แล้วก็บิดริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้ค่ะ ก็บิดริบบิ้นแบบนี้เลย แล้วก็โค้งลงมา แล้วก็สอดช่องตรงนี้ ปลายริบบิ้นจะออกช่องด้านหลัง เราก็ดึงกระชับมาค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราก็ดึงกระชับจัดกลีบอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วก็จะแบบได้แบบนี้เราก็กลับด้านมา เราจะเอากรรไกรค่ะมาตัดเส้นสั้นออกได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนถัดมาค่ะ เราก็จะทำกลีบ ชั้นถัดมาเลยนะคะ เราก็ จะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดไปตรงช่องนี้ ปลายริบบิ้นก็จะขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ เราก็ดึงกระชับมา ก็จะได้กลีบแบบนี้ เส้นถัดมาเราก็ทำเส้นนี้นะคะ เราก็โค้งริบบิ้น แล้วก็สอดช่องนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงกระชับมา เราจะทำแบบนี้อีกสองเส้นนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ เราก็กลับด้านมาดูด้านบน ว่ากลีบทั้ง สี่ เส้นนี้เท่ากันหรือยัง ถ้าเราถ้ายังไม่เท่ากันเราก็ดึงกระชับจัดกลีบอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็กลับด้านมาสอดเก็บปลายริบบิ้นค่ะ ก็โค้งริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดช่องด้านหลัง ปลายริบบิ้นจะออกตรงช่องนี้เราก็ดึงกระชับมาค่ะ เราจะสอดเก็บแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งสี่เส้น เสร็จเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอากรรไกรมาตัดเศษออกได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็สามารถติดตกแต่งตามในคลิปได้นะคะ ถ้าเป็นในคลิปเราจะใช้เป็นลูกปัดสีทองแบบห้ามิลค่ะ ก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดเซฟไว้ ดูกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ